เจ้าของหม้อก๋วยเตี๋ยวดังวัดศาลเจ้า อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี บ้านใกล้ๆกับสสสุภชัยนพขำซึ่งมีเรือเด่งเรือดังไม่ว่าจะเป็นปอนำโชคหรือว่าเทพวัชรวิทย์เรียกว่าเรือตรงนั้นใครเจอใครเจอก็ร้องจากจากจากแต่วันนี้ สิงห์อีสานบอกว่า ตรงนี้ไม่ใช่แม่น้ำเจ้าพระยาที่วัดศาลเจ้า สิงห์อีสานนั้นเคยเป็นเจ้าสนามมาแล้วหลายปีโดดเด่นและก็โด่งดังเพราะเป็นเรือในสังกัดของท่านอดีตนายกบัญญัติบูชากุล นายกจุมพลครับหรือว่าที่เรารู้จักกันว่า นายกอาและวันนี้ร่วมงานประสานมือครับคนที่รู้ใจท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีสจโด่งหรือว่าสจวิจักรโพใบบุตรชายหัวแก้วหัวแหวนของป๋าชนิดเทพโพใบ ทั้งคู่ เข้า เทียบทุนแล้ว
ถือว่า
นี่เขาเรียกว่าอีกสนามหนึ่งครับ
ครับ
อีกสนามหนึ่งเหมือนภาคกลางเขาเรียกแชมป์ชนแชมป์ทำไมแชมป์
นั่นก็คือ นั่นก็
กระชากแชมป์
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั้นสนามแห่งนี้ณแม่น้ำโขง นั่นก็คือทีมงานของ สิงห์อีสานแปดแปดเป็นฝ่ายคว้าแชมป์ไปในปีนั้น
แต่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เทพธรรมรัตน์คว้าแชมป์ไปในปีที่แล้ว
แสดงว่าปีนี้สิงห์อีสานจะมาทวงแชมป์คืนจากเทพธรรมรัตน์
ถูก
ต้อง
แต่
แชมป์เจอแชมป์ เที่ยวแรก ถ้าพลาดมีช้ำครับ
ดูสิครับเที่ยวนี้เขาบอกว่าสิงห์อีสานแปดแปดนั้นอันตราย ล่องน้ำหนึ่งนั้นทำท่าเสียเปรียบทำให้ทีมงานท่านสจโด่งสจวิจักรโพใบพร้อมกับอดีตนายกอาเท่านั้นยังไม่พอครับเอาหลวงพ่อสิงโตช่วยกันวางแผน
ส่วนทีมงานเสียล่องกับป๋าเดชบอกว่าเสร็จกูแล้วมึง ภาษาชาวบ้าน
ครับแต่สองเที่ยว
แต่จะเสร็จหรือไม่เสร็จต้องถามใจนายกอากับสจวิจักรว่าใครจะเสร็จใครครับแต่ทั้งคู่แน่นอนครับไม่เสียเวลาและไม่เกิดมะเร็งในลมที่การรอคอยการชมคู่นี้
แต่ถ้าเกิดเทพธรรมรัตน์ไทยมาขึ้นสนามหรือว่าเทพธรรมรัตน์อาจหารจะนำเดี๋ยวดูพระอาจารย์สิงโตครับต้องดูที่ปากของท่านทำมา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 เอาเรื่องแล้วฮะ โดนแน่ โดนแน่
เล่นของ
อ่ะ
พุทธพุทธังอารัตนาธัมมังอารัตนาสังฆังอารัตนา
อ่ะ
ใครใครก็อยากจะได้
กรกฎาคม
น้องเอิร์ธเคยพูดเสมอว่าการเป็นแชมป์เป็นยังไงลูกชาย
ครับการเป็นแชมป์ไม่ยากจนกว่าจะไขว่คว้าได้
ครับก็เป็นแชมป์ได้ถ้วยพระราชทานนะครับเจ้านาย
ครับแต่เป็นการป้องกันแชมป์มันยากกว่า
ได้
การรักการที่เราจะคว้าแชมป์นั้นมันไม่ยากจนเกินไปครับคุณท็อปลูกพ่อ
ใช่หรือบางคนพูดว่าการคว้าแชมป์นั้นยากนักแต่การป้องกันแชมป์นั้นยากกว่าใกล้เคียงกัน
แน่นอน
นะครับ
เป็นแบบนั้นพูดถูก
จะจับโอ้ยนิ้วเหลว
เข้าเทียบทุนนิ่งแล้ว
แล้วก็บอกว่าเคยทำบอล
แม่ เพราะ
แม่
ประวัตินั้นฟังค่อนข้างจะพอสมควรแล้ว มอมหน้ากันเรียบร้อย
มอมทั้งหน้า
ดำทั้งคู่
มอมทั้งหน้าไก่
มอมทั้งหน้าโคศก
มอมทั้งหน้าเป็ดแต่คู่นี้ดูครับท่านผู้ชมครับ
คู่นี้จะออกยากนิดนึงครับเพราะต่างฝ่ายต่างชิงไหวชิงพริบเพราะเป็นการชิงถ้วยพระราชทาน
เจ๊ เจ๊ เจ๊เสื้อแดงครับเวลาเรือออกยกมือนะครับผมจะรอสังเกตดูนะฮะเจ๊เสื้อแดงครับช่วยหน่อยนะครับ
ช่วยบอกด้วยแต่เจ๊
ช่วยบอกด้วยเพราะว่าไม่เห็นแล้วครับ
รู้ ถ้าเรือออกแม่ยกมือเลยนะ
แม่ยกมือนะ
นะเจ๊เขาก็บอกแล้วบอกว่า
แม่แม่แต่งตัวมันเหมือน
ไกลๆแบบนี้กูก็ไม่เห็นเหมือนกันนะ
แม่แต่งตัวมันลีน่าจังเลยแม่
แม่บอกว่าไหว้พระมาแล้วร้อยกว่าวัดก็มาบาปก็พวกมึงนี่แหละ
เออตอนเป็นสาวนี่สวยจัดเลยเนี่ย
โอ้โห
กับแม่แม่รู้สึกนะแม่
แม่เนี่ย
อาเทพพออาเทพบอกมาตอนเป็นสาวสวยจัดพ่ออยู่ที่เหล็กเต็ดยิ้มเหงือกแห้งเลย
แม่รู้สึกหน้าตาหมองๆสะดอกเคราะห์สักสองข้อไหม
ใช้บัตร จะเล่นทองไว้ตรงนี้
เข้าเทียบพูดแล้วล่องน้ำที่หนึ่งเรือดีมีคำนำหน้าว่า สิงห์อีสานแปดแปด เขาบอกว่าตกป้อยเนี่ยผู้ใหญ่เทพนะครับคนจีนบอกว่า แปดแปดนั่นคือป้อย รวยลงไปแล้ว
หรือว่าภาษาอังกฤษเขาบอกอินฟ
มาแล้ว เอาละจ้า กระจุยกระจายกันมาต่างคนต่างไม่มีใครยอมใครยาวและก็ใหญ่ใหญ่แล้วก็ยาวห้าสิบห้าวิพายสองลำร้อยสิบคนต่างคนต่างบทต่างคนต่างเบียดชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีร่องน้ำที่หนึ่งร่องน้ำแดงสิงห์อีสานแปดแปดหลวงพ่อสิงห์โตอยู่ร่องน้ำแดงพายกับร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำที่สองเทพธรรมรัตน์เสียด้องไล่บทไล่เบียดมองตามสายตาฉีกหนีแล้วไว้ฉีกหนีแล้วไว้เทพธรรมรัตน์จะหนีพ้นหรือไม่พ้น
เพลินไม่เพลิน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 ไม่รู้ต้องดูกันที่ละตอนเหมือนละครในทีวีเอาแล้วครับระหว่างสิงห์อีสานสิงห์อีสานแปดแปดพระอาจารย์สิงโตกับในนามเรือนี่เทพธรรมรัตน์ฟันกันกลางน้ำโขงครับดูสิว่าลำน้ำโขงใครจะกระจุยกระจายใครจะหงายท้องหงายไส้ได้ดูตามสายตาเรือนี่เทพธรรมรัตน์เสียดังเทพธรรมรัตน์เสียดังเส้นเหนียวกว่าเส้นทำท่าจะเหนียวกว่าสิงห์อีสานแปดแปดจะตามทันหรือไม่ทันไม่ทันไม่รู้ท่านระยะการค้างก็มีชยันโตทูนโบโบทองเลยครับดูสิว่าเที่ยวนี้ครับทีมงานของเทพธรรมรัตน์จะหนีได้ตลอดปลอดภัยหรือไม่มาสิงห์อีสานสิงห์อีสานแปดแปดสิงห์อีสานแปดแปดก็ไม่ธรรมดาครับเมื่อเที่ยวนี้เรือหนองคายไล่ป่าชาดากับเรืออุบลเรืออุบลก็ไล่เดินชนดาไล่ป่ากันมาครับมองตามสายตาดูสิว่าเรือดีในนามเทพธรรมรัตน์ครับจากปทุมธานีวัดศาลเจ้าก๋วยเตี๋ยวจะเหนียวจะดึกก๋วยเตี๋ยวจะเหนียวจะดึกได้ตลอดปลอดภัยหรือไม่เมื่อสิงห์อีสานก็ค่อยขายกอกกลุ่มคุมเชิงค่อยๆขายกอกกลุ่มคุมเชิงก็มาดูสิว่าเที่ยวนี้สิงห์อีสานบอกว่าตัวตายถวายพระอาจารย์สิงโต
ว่าแล้วในระยะนี้ถ้ามองอย่างนี้เขาบอกสู้แหลกเป็นที่แน่นอนไม่ยอมถึงร่องน้ำจะเสียเปรียบดูด้วยในนามของสิงห์อีสานแปดแปดสิงห์อีสานแปดแปดเอาลุยเสียทุลิเทพหัวไว้ป๋านั่งดูในจอทีบอกหัวเราะฮ่าฮ่าใกล้ทันแล้วเว้ยหัวเราะฮ่าฮ่าใกล้ทันแล้วเว้ยว่าแล้วในนามสิงห์อีสานแปดแปดปีไอ้นี่คือมันจะตามทันหรือไม่เอาลุยเทพกลับมารักกันดีออกก็ไม่ออก เทพธรรมรัตน์จะดีออกไม่ออกลูกพ่อสิงโตนายกอาสจโดงไอ้ยี่ละเว้ย
ว่าจะไล่ปีขยี้ทันหรือไม่ทันทันหรือไม่ทันมาลุ้นกันระยะท้ายๆครับก็จะมีว่าจะมีเหลือลำไหนเหลือเหลือลำไหนจะหมดไม่รู้ต้องดูกันเองครับแต่ตามสายตาของผู้บรรยายในขณะนี้เทพธรรมรัตน์เทพธรรมรัตน์ร่องน้ำที่สองนั้นพายแดงพายหนีออกมาพายหนีออกมาประมาณครึ่งประมาณครึ่งเกือบครึ่งลำเหนือเกือบครึ่งลำเหนือว่าไงสิงห์อีสานสิงห์อีสานแปดแปดร่องน้ำที่หนึ่งร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงไล่ขยับขึ้นมายังไม่ยอมยังไม่ยอมต้องกล้าพยายามพยายามได้จริงไหมพยายามไล่คอไล่สู้ไล่คอไล่สู้แต่จะสู้ได้สู้ได้ไม่ได้สู้ได้ไม่ได้เทพธรรมรัตน์ไม่ไว้ใจไม่ไว้ใจติดหนีเว้ยติดหนีเว้ยแต่จะมีลองไม่ออกอีกเพียงน้ำหรือไม่
ไม่ได้ไม่รู้แต่หัวใจของบอกว่าสิงห์อีสานบอกว่ารู้ตัวไม่ลองไม่ยอมไม่ยอมไม่ขอไม่แทนอะไรบอกไล่มีใส่เกียร์สี่มีเกียร์ห้าบอกว่าเกียร์ลูกจิบใส่ล่องน้ำล่องน้ำที่หนึ่งเรือดีมีกันหน้าว่าสิงห์อีสานเจอกับเทพธรรมรัตน์บอกว่าก๋วยเตี๋ยวจากวัดศาลเจ้าปทุมธานีน้ำเสียต้องบอกว่าไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แพ้พยายามเปิดไปท้ายต่างคนต่างต่างคนต่างคนต่างคนที่เดือดมาว่าแล้วเรือดีพี่ว่าสิงห์อีสานไล่บนแล้วพี่อีสานจะทันหรือไม่ทันสิงห์อีสานปัดปัดอีสานปัดปัดไม่ไหวครับแล้ว ไม่ไหวครับเวลาของเทพธรรมรัตน์ก็หิวสิงห์อีสานแบบไหนครับเข้าเส้นชัยครับพี่น้องครับขอเสียงตบมือนะครับนี่คือคู่ชิงชนะเลิศครับพี่น้องครับ
สำหรับ ผลการตัดสินจากคณะกรรมการ ตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำที่สองร่องน้ำ น้ำเงินครับในนามเทพธรรมรัตน์เป็นเรือชนะเทพธรรมรัตน์ร่องน้ำน้ำเงินเป็นเรือชนะครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นภาคกลางคุณท็อปลูกพ่อ มีระนาดติ้งเองคงจะโอดเพลงกันเต็มสนาม
<laughs>